สวัสดีครับผมชาติวาซาบินะครับ มีหลายคำถามเลยนะครับอันนี้จะมาพูดถึงเรื่องก้านของเวฟ2021ให้ฟังกันนะครับเพราะว่า หลายคนนะครับซึ่งสอบถามผมเข้ามาเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือสายช่างนะครับ เพราะว่าเขาก็ ค่อนข้างที่จะไม่มีข้อมูลนะครับเพราะว่าเขาเป็นรถตัวใหม่ด้วยนะครับรถตัวใหม่ส่วนมากโรงงานก็จะเจองานเยอะกว่านะครับในเรื่องของก้านนะครับ อันนี้จะเอามาดูทั้งหมด3ก้านนะครับจะมี อันนี้จะเป็นก้าน เดิมๆของเขานะครับจะเป็นสลัก12อยู่นะครับแล้วก็เป็นก้านตรงรุ่นนะครับรหัส KOJ สลัก13นะครับแล้วก็เป็นก้านของ KFM นะครับของตัวเก่านะครับ ที่เป็นปลายก้านสลัก13เราควรเลือกใช้ตัวไหนดีนะครับในรถชักเดิมนะครับรถชักเดิมจะทำ50มิล53มิลอยากใช้งานทนเปิดรอบสูงๆ ควรใช้ก้านแบบไหนดีเพราะว่าส่วนมากผมใช้แปลงก้านสลัก13แล้วนะก็ยังขาดอยู่นะครับเดี๋ยวนี้จะมาพูดให้ฟังนะครับ เดี๋ยวจะพามาวัดให้ดูนะครับแต่ละตัวเลยแล้วกันนะครับแต่ละตัวเลยนะครับแล้วก็ไปพิจารณาเลือกใช้เอานะครับเดี๋ยวก็จะสรุปให้ฟังว่าผมใช้ตัวไหนนะครับในรถจักรเดิมนะครับ ตัวแรกนะครับเป็น ก้านที่อัดออกนะครับจากรถลูกค้านะครับ KOJ สลัก12นะครับสลัก12อันนี้จะเป็น KOJ สลัก13อันนี้เป็น KFM นะครับสลัก13เหมือนกันเป็นของตัวเก่านะครับตัวเก่าดูมันเผินรู้แล้วใช่ไหมว่าตัวไหนดีตัวไหนหนานะครับ นะครับเดี๋ยววัดดูความโตอะไรต่างๆก่อนเลยนะครับเริ่มจากที่หัวตัวนี้นะครับ หัวตรงสลักนะครับ ตัวนี้ ตัวเดิมๆของมาจะมาอยู่ประมาณ 17.5 นะครับ 17.5 นะ 17.5 เดี๋ยวเราเขียนไว้ก่อนนะครับตรงนี้นะ ปึ๊บ 17.5 นะครับ 17.5 นะครับแล้วก็ตัวที่2นะครับ 18.8 นะครับ 18.8 นะครับKOJ นะนี่ KOJ ตรงนี้ 18.8 นะครับ 18.8 แล้วก็เป็น KFM นะครับ KFM 19 นะครับ KFM จะ 19 ใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะครับใหญ่กว่าเพื่อนเลย 19.0 นะครับโอเค นะครับเรารู้แล้วนะครับว่าตัวไหนมาเหนือกว่าเพื่อนนะครับในเรื่องของ ปลายสลักนะครับปลายก้านนะปลายก้านนะครับความโตของเขาความโตกว่ามันก็ต้องแข็งแรงกว่านะครับ ตัวนี้ยกให้ KFM เป็นที่1ก่อนนะครับตอนนี้นะครับแล้วต่อไปเรามาวัดดู ความโตของก้านตรงนี้นะครับ วัดบนแล้วก็วัดล่างนะครับ ปึ๊บ12มิลนะครับ12มิลนะของเดิมๆ12มิลแล้วก็โคนมัน อยู่ที่13มิล12กับ13นะครับ โคนบนตรงนี้เห็นไหมที่เราวัด12มิล 2.0 ตรงนี้ได้ 13.0 นะครับนี่เห็นไหมที่ผมขีดไว้ได้ 13.0 นะครับโอเค แล้วต่อไปนะมาดูสลัก13ตรงรุ่นนะครับ ตรงนี้อยู่ที่ เล็กกว่าด้วยซ้ำ 13 ตรงรุ่นมันเล็กกว่า 11.7 นะครับ 11.7 กับ กับ13มิลนะครับ 11.7 กับ13มิลนะครับ 11.7 กับ13มิล 13.0 โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ มาดู KFM นะครับ KFM โคนอยู่ที่ 12.7 นะครับ 12.7 มาเหนือกว่าคนอื่นแล้วนะครับคนอื่นเต็มคนอื่นเท่าไหร่ 11.7 12 12.7 แล้วก็โคนมันล่ะ โคนมันอยู่ที่ 14.5 12.7 กับ 14.5 12.7 ตอนนี้ 14.5 นะครับ ใหญ่กว่าชัดเจนนะครับ KFM นะครับใหญ่กว่าเลยนะครับตัวนี้ก็ใหญ่กว่านะครับคนตรงนี้ใหญ่กว่าใหญ่กว่าปลายก้านใหญ่กว่าทุกอย่างใหญ่กว่านะครับใหญ่กว่าหมดเลยนะครับใหญ่กว่าหมดเลย ส่วนตัว12กับ13ใกล้เคียงกันนะครับใกล้เคียงกันไม่หนีกันเยอะนะครับ ต่อไปมาวัดความโตตรงนี้นะครับ ความโตตรงนี้อยู่ที่ 7.1 นะครับ 7.1 แล้วก็โคนอยู่ที่ 7.1 เหมือนกันนะครับส่วนมากก็จะใกล้เคียงกันนะครับ 7.1 เหมือนกันย้ายมาดูตำแหน่งฝั่งนี้ ได้ 7.1 นะครับ 7.1 นะครับ แล้วก็เป็นตัวนี้สลัก13ตรงรุ่น 7.1 7.1 นะครับ 7.1 เหมือนกัน 7.1 แล้วก็มาดู KFM 8.2 แล้วก็ 8 มิลนะครับ8 มิล กับ8 มิลนะครับโดยประมาณ8 มิลนะ 8.0 นะครับเห็นไหม ตัวนี้ก็ต่างกันแล้วนะครับต่างกันทั้งหมดเลยนะครับต่างกันทั้งหมดเลย นะครับ สลัก13ตรงรุ่น น่าใช้ไหมก็พิจารณาดูเอาแล้วกันนะครับ สลัก13ตรงรุ่นใหญ่แค่ตรงหัวตรงนี้นะครับหัวตรงสลัก นี่มีแค่ตรงนี้ที่มันใหญ่ขึ้นนะครับ ส่วนทุกอย่างเท่ากันหมดเลยแล้วเวลาขาดตรงนี้ครับ ขาดตรงนี้บ้างขาดกลางบ้างนะครับถูกต้องไหม ขาดตรงนี้บ้างขาดกลางบ้างนะครับนี่หลักๆที่ปัญหาที่มันขาดกันนะครับขาดตรงนี้นะครับตรงคอบนนะครับแล้วก็ตรงกลางบ้างที่มันขาดกันต่อให้แปลงนะวันนี้ผมบอกเลยนะต่อให้แปลงเป็นสลัก13ตรงรุ่นยังไงก็ขาดครับเพราะว่าเห็นไหม เห็นที่ผมเขียนไหม12กับ13เนี่ยใกล้เคียงหมดเลยเห็นไหมตัวล่าง13เนี่ยตรงปลายก้านก็18.8 17.5ที่มีแค่ตรงนี้ที่มันโตกว่าแล้วก็คอบน 12.7 เล็กกว่าด้วยซ้ำ11.7 เล็กกว่าด้วยซ้ำเพราะว่าเขาเดิมมา12แล้ว มาดูตรงนี้ 7.1 ทั้งคู่มีอะไรแตกต่างบ้างมีแค่ตรงหัวตรงนี้หัวตรงสลัก ส่วน KFM ล่ะ ใหญ่กว่าทั้งหมดเลยนะครับ 12.7 19 14.5 8.0 ใหญ่กว่าครับเนี่ยรถชักเดิมยังไงก็ทนครับแล้ว ง่ายด้วยครับใส่ตัวเนี้ยปาดหัวลูกแค่นิดเดียวก็ใส่ได้แล้วครับกับลูกสลัก13ตรงรุ่นนะครับใส่ได้เลยนะครับใส่ได้เลยไม่ต้องลองมากินนะครับไม่ต้องลองมากิน นะครับพวกนี้ก็ไม่ได้ลองเหมือนกัน แต่ตัวนี้เขาได้ความหนากว่าเห็นไหม เทียบเลยกับสลัก13ตรงรุ่นเห็นไหม ความหนากว่าโตกว่าเห็นไหมโตกว่าเหนือล้ำกว่าหมดเลยนะครับโตกว่าทุกจุดนะครับเห็นไหม โตกว่าทุกจุดเลยแล้วที่สำคัญคือสลักล่างเขา อัดใส่ด้วยกันได้เลยนะครับทางเดินน้ำมันเดิม นี่ทางเดินน้ำมันเดิมนะครับเราแค่แปลงแค่นั้นเองแปลงใส่นิดเดียวนะครับแปลงนิดเดียวก็สามารถใส่ได้แล้วนะครับ ส่วนใครที่ ใช้รหัส KFL นะครับเป็นของ เวฟ125เก่านะครับเวฟ125เก่า125คาบูนะครับเราต้องลองประเก็นตีนเสื้อ3มิลนะครับลองประเก็นตีนเสื้อ3มิลนะครับถ้าใครจะแปลงใช้ตัวนั้นนะแต่มันจะมีข้อดีนะครับผมจะใช้ในรถมีชักเท่านั้นนะครับส่วนที่เป็นก้าน KFL นะครับเพราะว่า มันไม่ต้องหลบท่อฉีดน้ำมันครับ มันก็หาลูกใส่ง่ายถ้าใส่ในรถชักเดิมก็หาลูกใส่ง่ายนะอย่างเช่นตัวนี้นะครับ ก็ใช้กับลูกตรงรุ่นของผมได้เลยนะครับนี่ลูกสลัก13ของ Japan แท้นะครับแหวนลิเคนเหมือนเดิมนี่ ครับ นี่จะตรงรุ่นเลยนะครับก็ไม่ต้องไปแปลงอะไรเยอะแยะมากมาย นี่ ก็แล้วแต่จะเลือกใช้นะครับมันก็จะมีลูกตรงรุ่นอย่างของผมเนี่ยเห็นไหม นี่ใส่ได้เลยครับไม่ต้องทำอะไรครับ แป๊บนึงนะติดนี่ นะครับสลัก13ตรงรุ่นนะครับนี่ลูกของเขาหัวนูนก็จะประมาณนี้นะครับนี่ เป็นแหวนลิเคนนะครับลูกของแอร์ นะครับแอร์ Japan แท้เหมือนเดิมนะครับที่ผมใช้นะครับนี่ ทุกอย่างก็จะใหญ่กว่าแข็งแรงกว่าทุกอย่างครับก็แล้วแต่เรานะครับแล้วแต่เราที่จะเลือกใช้นะว่า เราถนัดในใช้ก้านแบบไหนหรืออะไรนะครับแล้วแต่ความสะดวกนะครับอย่างผมเนี่ยผมก็จะแปลงก้านตัวนี้ใส่นะครับ ที่ลูกค้าสั่งผมก็จะแปลงเป็นก้านตัวนี้ให้นะครับที่ แบบอื่นทำยังไงผมไม่รู้นะครับผมใช้วันนี้ผมทนนะครับก็มานี้บทเป็นบทข้อสรุปให้นะครับหากเป็นแนวทางนะเพราะคิดดีๆ ความรู้ให้ใครก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ผมด้วยนะครับอยากรู้อะไรก็ สอบถามก็มานะครับผมว่างผมจะทำคลิปให้นะครับแต่ถ้าไม่ว่างก็ไม่ได้ทำนะครับต้องขออภัยนะครับหลายคนขอมาเยอะหลายเรื่องเหลือเกินนะครับแต่ตอนนี้กระแส2021พุ่งเหลือเกินพุ่งกระฉูดเหลือเกินผมถึง ได้มาทำให้นะครับก็ประมาณนี้นะครับชอบฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ผมด้วย คลิปหน้าอยากรู้อะไรก็ คอมเมนต์ไว้ทักหาผมแล้วกันนะครับแต่ทักหามันเยอะเหลือเกินนะครับ กับโทรทักได้นะครับแต่ไม่ต้องโทรนะครับ ทำคลิปนั้นให้ดูหน่อยคลิปนี้หน่อยมันเยอะครับคุณโทรไม่ใช่แค่ลูกค้าบางทีคนอยากรู้ก็โทรมาเยอะนะครับ ขอร้องนิดนึงนะครับให้เวลาส่วนตัวผมหน่อยนะครับ อยากรู้อะไรเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้แล้วกันนะครับใจเย็นนิดนึงนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมเจ้าไปสวัสดีครับ